สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านผักขย่าใหญ่ครับอำเภอโนนคูนครับจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมพ่อครูลุงนะครับเพิ่น เลี้ยงงัวคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกแบบบ้านๆแต่งัวเพิ่นบ่ได้บ้านนะครับงัวโคมหนึงเนี่ยมีแต่โคมละแสนนะครับเดี๋ยวเราสิไปคุยกับเพิ่นนำกันนะครับว่ามีเทคนิคนะครับการเลี้ยงแนวใดนะครับการขายแนวใดนะครับคือขายได้ราคาคือเลี้ยงงัวจั่งใดจั่งได้มีราคาคือเพิ่นนะครับไปกันเลยครับ
เกรียงศักดิ์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้า หญ้ารูซี่ กินนีสีม่วง กินนีมอมบาซ่า กินนีมูนริเวอร์ ถั่วฮามาต้า สนใจติดต่อโทร 080 088 7389
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตพ่อแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับ ผมเป็นพ่อผู้ลุงครับ
ครับ
บ้านมักขะแยใหญ่ตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัด ศรีสะเกษครับ
ครับผม พ่อนี่เลี้ยงงัวมาโดนหรือยังครับพ่อ
เลี้ยงมาประมาณ20 ปีแล้วครับ
20 ปีดั้งเดิมเลี้ยงเป็นแบบใด
เลี้ยงมา หน่อยก่อนครับงัวพื้นบ้านครับ
อืม งัวพื้นบ้านก็เลี้ยงมาตลอดนี่ล่ะ
เลี้ยงมาตลอดครับ
ครับบัดนี้เป็นจั่งใดจั่งได้มาเปลี่ยนเป็นงัวรุ่นนี้ครับ
เพราะว่ามันพันธุ์น้อยขายก็ได้ราคาหน่อยก็เลยผมเปลี่ยนเป็นพันธุ์ใหญ่บ้าง
อ๋อ เปลี่ยนมานี่โดนหรือยัง
เปลี่ยนมาประมาณ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้ว
ครับ
ครับ เกิดความคิดจั่งใดตอนนั้นจั่งว่าโอ๊ยคือจั่งอยากเปลี่ยนพันธุ์งัวเด้เป็นอิหยังจั่งซี้
เพราะว่ามันตัวน้อยขายก็ได้ราคาหน่อย
ครับ
ก็เลยอยากได้ พันธุ์ใหญ่ๆขายก็พอได้ราคาหลายๆนะ
อ๋อ
ปีหนึ่งจังซี่กันตัวใหญ่ก็จะขายได้ตัวละ7-8 หมื่นนั่นนะคันงามๆนี่
ครับ
คันตัวน้อยมันก็สิได้ปีละหมื่นสองหมื่นก็บ่คุ้มค่าเลี้ยงครับ
อ๋อ ก็คิดว่าเฉลี่ยว่าเลี้ยงปีหนึ่งส่ำกันนี่ล่ะ
ครับ
คันเป็นงัว งามงัวใหญ่แหน่
มันก็ขายได้หลายครับ
ราคาก็สิได้หลายกว่า
ครับ
บัดนี้เรามีวิธีเลือกจั่งใดครับพ่อ
เลือกงัวนี่บ่ครับก็ต้องเบิ่ง
แม่นครับ
ส่วนงามของมันที่เงาหางใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆ
ครับ
โตสูงๆครับ
อ๋อ คือเน้นว่ากกหางนี่ต้องใหญ่ก่อนไว้ก่อน
ง่ายก่อนครับ
ครับรองลงมาคือขา
ขาครับ
ครับ บาดนี้รองลงมาอีกก็คือความสูง
ความสูงครับ
ครับโอ้สีเดี๋ยวพ่อ
สีต้องคันหาอะไรดีมันต้องเป็นสีแดงเข้มครับ
สีแดงเข้ม
ครับ
อันนั้นคือเป็นจังไดเป็นงัวที่ งามแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้นำเฮาจังซี่บ่
ครับมันเป็นตัวงามคนเห็นเขาก็สิมักนะ
อ๋อ
เขาก็อยากได้นำ
ครับ
จังซั่นนะมันหายากครับงัวแบบนั้น
อ๋อมันหนาอย่างแน่เนาะ
ครับ
นะครับ อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืองัวของ พ่อครูลุงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่น มีเป็นงัวสีแดงนะครับตอนนี้มีจักตัวครับพ่อ
มีอยู่4ตัวครับ
มีอยู่4ตัวครับ4ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆได้ยินข่าวว่าคอกนี่คือขายดีแท้ว่าซั่น
ครับ
แม่นบ่
ครับ
คอกนี่งัวนี่มีแต่ใหญ่ๆขายดีๆเทคนิคการเลี้ยงการหยังนี่พ่อเฮ็ดจั่งใด
ก็ เลี้ยงไว้ธรรมดานี่แหละครับ
ครับ
ได้กินหัวอาหารแน่ก็ได้กินห้ำแน่หญ้าแน่ครับ
อืม
เล็กๆน้อยๆไป
เล็กๆน้อยๆครับหลักๆก็คือเลือกงัวที่พ่อว่านี่ล่ะเข้ามาส่วนใหญ่แม่นบ่
ครับ ครับ
อืม ครับพ่อบัดนี้เฮาได้งัวมาแล้วบัดนี้วิธีการเลือกพ่อพันธุ์นี่พ่อเลือกจั่งใดครับ
มันต้องเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีครับ
อืม
พ่อพันธุ์ที่เขาดังๆมากครับจะค่อยเลือกสมครับ
ครับ ก็ต้องที่เป็นกระแสเพิ่นกำลังฮิตกำลังนิยมอยู่ตอนนี้นี่ล่ะ
ครับ
เฮาก็เลือกผสมเอา
ครับ
อ๋อส่วนมากพ่อผสมจั่งใดผสมเทียมบ่ครับหรือว่าผสมเทียม
สมเทียมครับ ครับสมโตมันสิบ่งามคือสมเทียม
อ๋อ
ลูกก็สิบ่ใหญ่
ครับ
สมเทียมดีกว่าลูกสิได้ใหญ่
ครับ
ได้งาม
อืม บัดนี้ที่เขาว่าพ่อขายโคมละแสนละหยังเนี่ยมันแม่นอีหลีอยู่บ่มีคนมาซื้ออีหลีอยู่บ่ครับ
มีครับแต่ผมซื้อมาผมไปขายเลยเพราะว่าเข้ามา
โอ
ซื้อ้มาหอดลงรถเขามาเบิ่งเขาก็ซื้อเลย
โอ้
ก็ได้ขายอยู่ครับ
ก็ได้ขายอยู่
ครับ
โคมหนึ่งนี่เคยขายแพงที่สุดเท่าใดครับ
แสนนี่ล่ะ
แสน
ครับน้องน่ะกับ80,000 90,000ได้ขายอยู่ครับขายไปหลาย
อืมได้ขาย ได้ขายไปหลาย
ครับแต่ก่อนผมก็ซื้องัวขายอยู่กัน
<laughs> ครับ
ส่งคือกัน
ครับผม
โตเข้ามาเขาก็นำมาหันบ้านเขามาซื้อ
อืม
ขายไปมันก็จักหมื่น 80,000
ครับ บัดนี้ คันผมเป็นมือใหม่นี่พ่อสิแนะนำผมจั่งใดในการซื้องัว บัดที่แรกเลยสมมุติว่าผมเป็นมือใหม่ สิแนะซื้องัวเลี้ยงเทื่อแรกเลยนี่พ่อสิแนะนำจั่งใด
ต้องเบิ่งสีสันแล้วครับ
ครับ
เบิ่งหางเบิ่งขา
อืม
หางก็ใหญ่ๆเงาหางใหญ่ลามๆ
ครับ
ขาก็ใหญ่ๆให้ตัวได้ตัวสูงนำ
ให้ได้ตัวสูง
ครับ
ครับความอ้วนความหยังนี่บัดนี้
ควบอ้วนบ่เกี่ยวครับเพราะว่ามาขุนทำไม
อ๋อมา
ได้
อ๋อไม่
บ่เกี่ยวคนอ้วน
มาเฮ็ดเอาใหม่ได้
ครับ
ครับซื้องัวจ่อยมานี่ก็แล้วมาเฮ็ดให้มันอ้วนจั่งซี้บ่ครับ
ครับ
แล้วก็สิมีกำไร
ครับ กำไรก็สิได้หลาย
อืม กำไรก็สิได้หลาย
คันซื้ออ้วนมันสิแพง
ครับ
กำไรก็ได้น้อย
อ๋
แบบนั้นนะ
คันซื้ออ้วนมันก็แพงบัดนี้ตำหนิงัวเด้พ่อเขาเบิ่งจั่งใดตำหนิงัว
ตอนนี้งัวนี่คันมันมี ด่างมีหยังแหน่ราคามันก็จะบ่ดีครับ
อ๋อ
ต้องให้แดงปลอดไป
แต่สีต้องเสมอเลยล่ะ
สีต้องเสมอแต่ก็เบิ่งนุ่มน้ำนุ่มติงนุ่มหยังก็
ครับ
สิขายยาก
อ๋อก็มีส่วนอีก
มีส่วนครับนุ่มมันสิมีนุ่มงัวมันสีนุ่มมันเป็นหาเป็นหงก็ขายยาก
ครับ อ๋อเขาก็เป็น
บ่งาม
ครับ
เขาตีเฮา
ก็เป็นตำหนิอีก
แม่
ครับ หลักๆเลยนะครับ
ครับ
บัดด่างพ่อเพิ่นก็ว่าอย่าเอานะครับ
แม่น
ก็คือเพิ่นว่ามันบ่งามนะครับเอาสีเสมอนะครับแล้วก็
บ่งาม สีเสมอ
นมติ่งนะครับอยู่นี่พ่อเพิ่นว่า กับบ่อยากให้ซื้อคือกันนะครับบัดนี้ตำหนิอิหยังอีกครับพ่อที่ว่าจำเป็นเนี่ยสำหรับมือใหม่
ตอนนี้ก็หมวกขาทุกขาถื่นนี่แล้วครับ
อืม
ย่างไว้ขาชิกกักชิกกักไปนั่นก็จะซื้อ
ยึก ครับ
มันมีตำหนิแหละ
ครับตัวนั้นก็ตำหนิเนาะบัดนี้พ่อเคยซื้อมาบ่ของมีตำหนิไหม
ครับ เคยครับถือคือกัน
เคยถือคือกัน
ครับ
ครับบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เบิ่งดีแล้วแต่ว่ามัน
มันมีตำหนิเอามาหอนมีตำหนิเกิดกระบูนออกแม่นบ่
อืม ครับ
แล้วก็ มาขายกับขาดทุนขาดหยังไปแต่นา แต่เขาก็ซื้ออยู่ก็ซื้อถือ
อ๋อ อ๋อ
มันบ่ได้กำไรนะ
ครับ
เป็นขายขาดทุน
ครับ ก็ให้ระวังหม้องนี้เนาะครับเนาะ
ครับระวัง
ก็ให้ระวังสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ก็พ่อเพิ่นก็แนะนำเรื่องตำหนิงัวนะครับตำหนิงัวนี่นะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคอกของพ่อเพิ่นนะครับพ่อเพิ่นนี่สิเฮ็ดเป็น
ครับ
คอกแบบง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกนี่คือเป็น
ออกมายุค่า
คอกไม้ยูคานะครับ บ้านนี้ก็เฮ็ดเป็นสองฝั่งนะครับงัว เพราะว่างัวเพิ่นสูงนะครับ แม่หนึ่งแม่หนึ่งนี่ประมาณ150ขึ้นนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับเป็น บามัน
ลูกผสม
ลูกกระทบนะครับ ลูกกระทบก็มีลูกผสมก็มีนะครับ อันนี้คือลักษณะคอกเพิ่นนะครับเป็นไม้ไผ่แต่ว่าคอกแบบบ้านๆราคากับบ่บานปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพาผมกับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งงัวก่อนเนาะนะครับอย่างตัวที่กินหญ้าอยู่นี่เป็นจังไดครับพ่อ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นแม่นครับ
ว่าจังไหน
เป็นอัน เพิ่นสถานะเพิ่นเป็นจังไดเนาะ ตอนนี้เพิ่นท้องหรือยัง
ยั่งครับ
เพิ่นบ่ได้ท้องครับ
ครับ ท้องว่าง
ท้องว่าง
ครับ
ลูกเพิ่นได้ครับ
ลูกเพิ่นกำลังได้3 เดือนครับ
อ๋อลูกเพิ่น3 เดือนเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับอันนี้คือสถานะท้องว่างเนาะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็
สีแดง
ลูกเพิ่นผสมหยังพ่อ
สม31ครับ
KF31
เค31
KF31 นะครับเป็นตัวผู้
ครับ จะใบผสมหมดอยู่หน้าเพิ่น
เอาใบผสมอยู่หน้านะ
บ่ได้เอาเข้ามา
ครับแล้วก็อีกแม่หนึ่งใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่นี่นะครับสูงนะครับเป็นลูกกระทบนะครับเป็นจังไหนครับแม่นี่เป็นจังไหนเพิ่นท้องหรือยัง
ท้องนะครับ
เพิ่นท้อง
เคคือกันครับ
KF31 คือกัน
แม่นครับ
จักเดือนล่ะครับพ่อ
3 เดือนนะครับ
3 เดือนเพิ่นมีลูกเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นอยู่ทางหันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ลูก แรก
ลูกแรกนะครับอันนั้นคือลูกแรกลูกเพิ่นงามๆนะครับหนาๆลูกเพิ่นกำลังได้ปีหนึ่งนะครับก้มกินยาอยู่พูนนะครับลูกเพิ่นได้ปีหนึ่ง กลมกินหญ้าตัวแม่นะครับ
ซุปเปอร์เอก
เป็นลูกซูเปอร์เอ็ก อ๋อ
งัวนอกคือกัน
ครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวยงาม นี่นะครับ ปีหนึ่ง เอื้อยได้ปีหนึ่งนะครับแม่นี่ผสมได้ 3 เดือนนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งทั้งผลเนาะ
อีก3 เดือน ครับ
นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งทั้งผลบัดนี้กับอาชีพการเลี้ยงงัวของพ่อนี่ รายได้เป็นจังไดครับพ่อ
รายได้ก็พออยู่ได้ครับ
อืมแม่นอยู่บอกเขาว่า เลี้ยงงัว ขายงัวนี่จนส่งลูกได้เป็นคู่เป็นคันนี่มัน
ก็แม่นนะครับเรียกว่านคนนะครับ
ก็เป็นความจริงนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ก็แสดงว่าอาชีพนี้บ่ได้ธรรมดาเด้เนาะ
ครับ
นะครับ อาชีพนี้ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวนะครับส่งลูกเรียนได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือพ่อครูลุงนะครับฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับแนะนำมือใหม่ผู้เพิ่นมีใจอยากเลี้ยงงัว เป็นอาชีพเสริม ควรสิเริ่มต้นจังไดครับพ่อ
เริ่มต้นกันเงินบ่หลายกับคอยซื้อไปทีละโตแล้วครับ
ครับ
เลี้ยงไปเรื่อยๆ ผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆมันก็จะหลาย
อืม
แต่ก่อนผมก็เลี้ยงซ้ำนั่นล่ะ2 ตัว 3 ตัวมันมาออกลูกมัน
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆมาถึง10 ตัวผมก็ขาย
ครับ
ส่งลูกแน่ พอได้ใส่แน่บาน
ครับ
หมุนเวียนกันไป
วนเวียนกันไปอาชีพนี้เมื่อยบ่
แม่น ก็เมื่อยก็พอสู้อยู่ครับ บาดเดี๋ยวมา ซื้อว่ามาเลี้ยงทีแบบไม่เห็นของทีก็เมื่อยก็คือเศร้าเมื่อยได้ <laughs> ไม่เห็นของนะ
ครับ
ไม่เห็นงัวเห็นหยัง
รู้สึกว่าก็มีกำลังใจขึ้น
แม่กำลังใจก็มีขึ้นมานะ
ครับผม
คันบ่มีหยังเลยมันก็ จักสิคือหาหยังเงิน
ครับ
บ่มีแนวใดนะ
บ่มีแนวใดเนาะ
แม่น
นะครับ
ตัวนี้จะเป็นมากก็ได้ขาย
อืม
มันก็อยู่ได้ครับ
ครับ มักกะ ตัวนี้ก็คือวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจอยากมาเยี่ยมมายามพ่อมาได้บ่ครับ
ได้ครับ
บอกพิกัดบอกบ้านเพิ่นอีกเทื่อนึงแหน่อยู่บ้านใดเนาะนี่
บ้านห้วยขะยุ่งครับ
ครับ
ตำบลโพครับ อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษครับ
พ่อมีเบอร์บ่
เบอร์ของลูกชายแล้ว
อ๋อบ่เดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาเล่นน้ำพ่อนะครับก็สามารถมาได้นะครับมาเบิ่งงัวของเพิ่นนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอสวัสดีขอครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับคุณพ่อเพิ่นนะครับก็จะเห็นว่าการเลี้ยงวัวนี่เพิ่นก็เริ่มจากวัวพื้นบ้านคือกันนะครับแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงนะครับวัวตัวใดมีราคานะครับเพิ่นก็เริ่มมาผสมนะครับเริ่มมาจับมาหามาไว้ในคอกนะครับสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นเปรียบเทียบเลี้ยงวัวปีหนึ่งคือกันคันเลี้ยงวัวดีวัวงามนะครับก็จะมีราคาแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับได้กำไรหลายแน่อันนี้คือความคิดของเพิ่นนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจครับอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมมาชมกะมาได้ครับตามที่อยู่ที่เพิ่นบอกไว้มื้อนี้นะครับผมบารุสิเกตครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สว่างคีรีนะครับ